นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่สวนที่ระยองอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอีกสวนหนึ่งนะครับ วันนี้พื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่นะครับ เรามาเก็บที่เหลือนะครับนะแขวนแก่นะครับ ตัวนี้เป็นหมอนระยองนะครับอำเภอทุ่งควายกินนะครับเอ้ยตำบลทุ่งควายกินพูดผิดนะครับตำบลทุ่งควายกินนะครับ วันนี้มาเก็บนะคาดว่าจะมีของลงไปทั้งหมด ห้า ตันนะครับ เป็นเบอร์ตกไซส์เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวขอดูเนื้อหน่อยครับเดี๋ยวพี่ขอดูเนื้อหน่อยนี่นะครับท่านผู้ชม เนื้อนี่เลยนะครับนะนะฝีมือคนตัดอ่าจานเปรมนะสุดยอดนะครับ เนื้อไม่ต้องพูดถึงนะครับ คัดเนื้อทีมทีมชุดนี้คัดเนื้อให้ผมสุดยอดมากนะครับ แทบจะไม่มีเค็มเลยต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะครับ สุดยอดมากนะ
หวานมัน
หวานมันมากนะครับนะนะครับ ตอนนี้กำลังตัดไล่กันอยู่นะครับยี่สิบยี่สิบเอ่อยี่สิบไร่นะคาดว่าจะได้ของประมาณห้าตัน วันนี้ของลงกระทุ่มแบนนะครับ ราคาส่งนะครับ ราคาส่งวันนี้ ราคาส่งมีแค่ตกไซส์นะครับ เป็นตกไซส์รวมเลยนะครับ ไปเลือกเอาได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะครับ ราคาส่งหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ไปเลือกกันได้เลยทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะครับนะวันนี้ของเรามีลงเยอะด้วยนะครับล็อตนี้จะถึงกระทุ่มแบนวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนสี่ หกห้า นะครับ เวลาแปดโมงเช้านะครับ โอ้ยฝนมาแล้วต้องเร่งตัดกันก่อนนะครับ ต้องรีบตัดกันเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกจะทำงานกันค่อนข้างลำบาก ค่อนข้างอันตรายนะครับ ผมก็พยายามคัดของดีๆ เพื่อไปให้ลูกค้าได้เอาไปจำหน่ายแบบมีคุณภาพ แบบคนซื้อปลีกมาซื้อทานแล้วก็ติดใจนะครับนะเราเก็บข้างหน้าไปแล้ววันนี้ข้างหน้าไล่เก็บไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เก็บข้างหลังกันต่อนะครับยี่สิบไร่วันนี้นะของห้าตันมีลงกระทุ่มแบนแน่นอนนะครับ ใครต้องการจองของนะครับโทรหาคุณส้มได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะครับนะต้องการสอบถามหรือจองทุเรียนไว้นะครับ สามารถโทรโทรสอบถามได้เลย วันนี้เอาลงแค่เบอร์ตกไซส์นะครับ ตกไซส์รวมนะครับ ราคาส่งวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาท ย้ำอีกทีนะครับ ราคาส่งหนึ่งร้อยสิบห้าบาท เนื้อแก่ๆเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่เลยนะครับ วันนี้นายตัวเองต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันที่กระทุ่มแบนนะครับ สวัสดีครับ